โอเค เมื่อสักครู่ก็น่าจะเห็น ตอนขึ้นต้นแล้วนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะคุยกันภาคต่อ วันนี้เป็น EP 2 ของ หมอเต้าเล่าเพลินๆ ก็เป็นต่อเนื่องเนาะ มีหลายท่านบอกว่ารายการกิฟจ๋ามู่คุยคู่ป้านุชเนี่ยไม่มีแล้วหรอ มีอาจจะมีค่ะ มีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบ ใน บ่อยมากนัก เพราะเกรงใจสามสาวเหมือนกัน วันนี้มาภาคต่อค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเขาเรียกว่า Breast Cancer Awareness Month ก็คือเป็นเดือนที่เขารณรงค์นะคะ อย่างที่เราเล่ากันไปเมื่อวันก่อนว่ารณรงค์เรื่องการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม แต่นี้มันก็จะมีว่าสมมุตินะคะ เนื่องจากเดือนนี้เราจะเห็นเลยว่า มันมี โปรโมชั่น มีแพ็กเกจ มีการเชิญชวนเยอะแยะไปหมดเลยให้ไปทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์ แต่นี้ถ้าได้ผลมา วันนี้เราจะมาดูว่าถ้าได้ผลมาแล้วเราจะไปทำกันยังไงต่อนะคะ ก็จะมา คุยกันให้ฟังนะคะ เป็นวันนี้สั้นๆว่าหลังจากคัดกรองแล้วเนี่ยต้องทำอะไรต่อหลังได้ผล หลายท่านเนี่ยถ้าคุ้นเคยจะคุ้นเคยกับตารางเนี่ยเคยเอาพูดหลายที แล้วก็ ไปฟังจากหลายๆที่ก็จะ ให้ความเห็นตรงกันนะคะว่าระบบในการแปลผลแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เต้านมเนี่ยระบบสากลที่เขาใช้กันเลยเนี่ยเขาเรียกเป็นระบบ BI-RADS นะคะ มันมีตั้งแต่1ถึง5จริงๆมันมี0กับ6อีกนะคะ0เนี่ยมันหมายถึงว่าคือ0อย่าเพิ่งไปดีใจนะคะหลายคนพอได้0ปุ๊บดีใจว่าเฮ้ย สงสัยฉันจะไม่มีอะไรไม่ใช่0เนี่ยมันหมายถึงการตรวจครั้งนั้นเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์อาจจะต้องไปตรวจอะไรเพิ่มเติมคือคุณหมอเอ็กซเรย์เขาไม่กล้าที่จะแปลผลนะคะส่วน BI-RADS 6นะคะถ้า6เนี่ยหมายถึงว่าเราอาจจะเผอิญไปตรวจชิ้นเนื้อมาก่อนที่จะทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์แล้วรู้ว่าไอ้ตัวผลชิ้นเนื้อเนี่ยมันเป็น มะเร็งเต้านมนะคะอันนั้นเขาจะอ่านเป็น BI-RADS 6แต่นี้กลับมาใหม่วันนี้ก็คือถ้าเราไปตรวจคัดกรองเขาก็ออกมาเป็น1 2 3 4ก็ยังมี 4A 4B 4C แล้วก็5ก็ไล่เฉดสีเลยนะคะถ้ายิ่งสีแดงก็ยิ่งน่ากังวลแต่นี้เวลาแปลผลทั่วไปเขาก็จะบอกเราอย่างนี้ว่าถ้า BI-RADS 1ก็คือผลปกติเลยเต้านมไม่มีแบบอะไรที่แบบแปลกปลอมออกมาเลย นะคะ ถ้า BI-RADS 2 อาจจะเจอความผิดปกติ แต่เขาไม่ได้สงสัยมะเร็ง ถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยในของ BI-RADS เขาจะเขียนว่าเป็น benign finding นะคะ คือใน 1 กับ 2 เนี่ยคำแนะนำจะคล้ายๆกันค่ะ ก็คือเราก็เข้าสู่กระบวนการการคัดกรองตามปกติ ก็คือตามประมาณสัก 1-2 ปีเนี่ยก็ทำครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็น BI-RADS 3 อันเนี้ยภาษาอังกฤษเขาเรียก probably benign โอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยประมาณ 1-2% ก็แนะนำให้ตรวจทุก 6 เดือนนะคะ เป็นเวลา 2 ปีนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเจาะชิ้นเนื้อ แต่เดี๋ยวมันคงไม่ได้จบแค่ที่ตารางนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีอธิบายต่อ ส่วน BI-RADS 4 จะเริ่มสงสัยละ 4A ก็สงสัยน้อยๆนะคะ ก็คือโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยประมาณสัก 2-10% 4B ขยับขึ้นมาค่ะ โอกาสที่จะเป็นเนี่ย 10-50 4C ยิ่งหนักเลย โอกาสมากกว่า 50 นะคะ แต่ถ้า BI-RADS 5 เนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับว่า 100% เป็นมะเร็งนะคะ BI-RADS 5 เนี่ยโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมากกว่า 95% เพราะฉะนั้นตามที่แนะนำนะคะ ตามที่แนะนำก็คือเขาจะแนะนำว่า 4A จนถึง 5 เนี่ยให้ตรวจชิ้นเนื้อ หลายคนบอกว่าวันนี้จบละ จบด้วยแค่ด้วยตารางนี้จริงๆไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเวลาที่หลายท่านไปอ่านวิจัยไปอ่านแนวทางการรักษาอันที่เป็นของต่างประเทศนะคะ เราต้องมองอย่างนี้ค่ะว่าเวลาผลที่เป็นการวิจัยหรือแนวทางการรักษาในพวกนี้เขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นการถ้าเป็นคนที่ทำโรงงานเนาะมีการทำ QC ทำ QA นะคะ เป็นการเรียกว่าควบคุมคุณภาพว่าเอ้ยต้องมีมาตรฐานนะ หมอที่อ่านเครื่องที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในชีวิตจริงไม่ใช่แค่เฉพาะในเมืองไทยทั้งโลกเหมือนกัน มันไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบนี้นะคะ มันก็จะมีคำตอบว่าสิ่งที่ถามสมมุติถ้าเราเอาตามอันเนี้ยถ้าเป็น BI-RADS 1 BI-RADS 2 หลายคนพอหยิบผลตอนนี้คนไข้เริ่มเก่งแล้วหยิบผลตัวแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์ตัวเองมาดูอ้าวคุณหมอบอกว่า1กับ2ไม่มีปัญหานี่ตรวจคัดกรองทุก1ปีได้ก็ไปตามนั้น วันนี้ก็เลยเพิ่มเข้ามาอีกนิดหนึ่งว่า วางใจได้เสมอจริงหรือเปล่า BI-RADS 1กับ2เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสียทีเดียวนะคะไม่ใช่ว่า 100% แล้วท่านเป็น BI-RADS 1 2 แล้วท่านจะวางใจต้องแยกค่ะว่าตรวจเต้านมมันปกติไหมสมมุติถ้าเราตรวจเต้านมแล้วปกติโอเคอันนั้นน่ะใช่ตรวจคัดกรองทุก 1-2 ปีแต่ถ้าเกิดตรวจเต้านมแล้วมันผิดปกติค่ะเมื่อเร็วๆนี้เราก็ได้เคสเราคือไม่ใช่เร็วๆนี้ล่ะเราจะได้เคสอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆพอได้ BI-RADS 1 2เนี่ยเราก็ไม่ทำอะไรนะคะแต่จริงๆต้องกลับไปดูค่ะอันที่ผิดพลาดบ่อยที่สุดก็คือกรณีที่มีแผลที่หัวนมนะคะการมีแผลที่หัวนมเนี่ยมันจะมีมะเร็งชนิดหนึ่งเขาเรียกเป็นมะเร็งชนิดแพเจตพวกนี้เนี่ยแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์อาจจะปกตินะคะเพราะแผลมันจะเป็นแค่ผิวๆบางคนบอกมันเหมือนเป็นแบบเป็นขุยๆเหมือนผิวหนังอักเสบอยู่ตรงด้านบนของหัวนมอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นมะเร็งชนิดแพเจตได้ ทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์ในฟิล์มมันจะไม่เห็นอะไรเลย มันก็อ่านมาเป็น BI-RADS 1 BI-RADS 2 ถ้าอย่างเงี้ย อย่าบอกว่าเฮ้ยต้อง1ปีนะคะ เพราะถ้าอย่างนี้ต้องสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งไหมต้องเอาชิ้นเนื้อตรงหัวนมเนี่ยมาตรวจ อีกกรณีหนึ่งที่เราเจอบ่อยๆนะคะ ที่เป็นออกมาเป็น BI-RADS 1 หรือ BI-RADS 2 แล้ว วางใจ ก็คือกรณีที่มีเลือดหรือมีของเหลวออกจากหัวนม ถ้าภาษาอังกฤษก็ทำใช้คำว่างี้ค่ะ เป็น persistent spontaneous single duct ก็คือ เป็นแบบ เป็นมาตลอดนะคะ ก็คือ persistent คือไม่ใช่ว่าออกมาครั้งเดียว หมายถึงว่าออกมาอยู่เรื่อยๆ spontaneous หมายถึงว่ามันออกมาเอง และออกมาจากท่อเดียว ถ้ายิ่งโดยเฉพาะเป็นเลือดหรือเป็นสีน้ำเหลือง ที่เป็นคือเป็นบอกว่าเอ้ย มันอาจจะมีเลือดออกจากในท่อน้ำนมนะ เนื่องจากในกลุ่มนี้เนี่ย ตัวรอยโรคต้องบอกว่าเล็กมาก เพราะท่อน้ำนมเราเนี่ยอาจจะสัก1มิล2มิล การทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์ ก็อาจจะปกติได้เป็น BI-RADS 1 2 ได้เหมือนกัน แต่อย่าวางใจนะคะ ก็ยังสามารถที่จะ มีมะเร็งซ่อนอยู่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจเต้านมแล้ว อ้าว มีเลือดออกจากหัวนมนี่ ถึงผลแมมโมแกรมอัลตราซาวด์ปกติก็อย่าไปวางใจ ถัดไปก็คือกรณีที่คลำก้อนได้ที่เต้านม หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้า ทำไมคลำก้อนที่ได้เต้านมแล้วแมมโมแกรมอัลตราซาวด์มองไม่เห็นล่ะ อย่าลืมว่าเทคโนโลยีมันยังไม่ได้ 100% สมมุติว่าในก้อนหรือตำแหน่งที่มันอยู่ลึก อยู่ชิดหน้าอกเลย เวลาที่เราทำแมมโมแกรมเนี่ยคุณผู้หญิงหลายคนอาจบอกว่าอย่าดึงมาเลยฉันเจ็บขอแบบเอานิดๆหน่อยๆพอดึงเอาเบาๆบางทีมันก็ไม่เห็นหรือบางทีดึงเต็มที่แล้วแต่มันตกอยู่ข้างหลังมันมองไม่เห็นหรือทำอัลตราซาวด์แล้วเนี่ยเผอิญความหนาแน่นเนี่ยมันใกล้เคียงกันพอดี มันก็อาจจะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปเชื่อเรื่องแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์อย่างเดียวต้องตรวจร่างกายด้วยถ้าตรวจร่างกายแล้วเจอก้อนหรือเจอลักษณะแข็งๆที่สงสัยอันนี้ก็ต้อง ตรวจชิ้นเนื้อเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มที่เป็น BI-RADS 1-2 เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะวางใจนะคะก็ต้องควรเจอคุณหมอให้คุณหมอที่เขา ตรวจสักนิดหนึ่งว่าที่เต้านมเราเนี่ยที่หัวนมไม่มีแผลนะไม่มีเลือดหรือของเหลวออกจากหัวนมนะไม่คลำได้ก้อนหรือมีตรงไหนที่มันแข็งผิดปกตินะอันนี้ต้องดูด้วยแต่ถ้าตรวจแล้วทุกอย่างปกติเราถึงจะกลับไปตามมาตรฐานเขาก็คือ เราสามารถตรวจคัดกรองทุก 1-2 ปีได้ อีกประเด็นหนึ่งค่ะที่จะเจอกันบ่อยๆนะคะ คือ BI-RADS 4A กับ BI-RADS 3 จำเป็นต้องตรวจชิ้นเนื้อไหม ถ้าเรากลับไปดูอันแรกนะคะก็คือที่เราคุยกัน BI-RADS 3 เนี่ยเขาบอกโอกาสเป็นมะเร็งประมาณ 1-2% ให้ตรวจทุก 6 เดือนเป็นเวลา 2 ปี ขณะที่ 4A เนี่ย จะประมาณ 2-10 4A เนี่ยถ้าตามมาตรฐานเขาจะแนะนำให้ตรวจชิ้นเนื้อ เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า กลับมาตรงนี้ใหม่ เริ่มต้นแบ่งเหมือนกัน ตรวจเต้านมแล้วปกติหรือผิดปกติ หลักการเหมือน BI-RADS 1 2 เลยค่ะ ถ้าตรวจเต้านมแล้วผิดปกติ ไม่ว่าจะมีแผลมีเลือดหรือของเหลวออกจากหัวนมคลำได้ก้อนที่เต้านม อันนี้ต้องพิสูจน์ให้ถึงที่สุดว่ามันไม่ใช่เนื้อร้ายนะ อาจจะต้องเอาชิ้นเนื้อมาตรวจ แต่ถ้าในกลุ่มที่ตรวจเต้านมแล้วปกติล่ะ ตัวแนวทางหลักนะคะ ถ้าเป็น BI-RADS 3 เนี่ยคือให้ตรวจทุก 6 เดือน ขณะที่ 4A บอกให้ตรวจชิ้นเนื้อ หลักการมันคล้ายๆอย่างนี้ค่ะ อย่าลืมว่า BI-RADS 3 4A เนี่ยใครเป็นคนให้ว่าเป็น BI-RADS อะไร ก็คือคุณหมอเอ็กซเรย์ที่อ่านนะคะ เวลาที่เรายกตัวอย่างง่ายๆ มันเหมือนนางงาม คนนี้ควรจะได้ Miss Universe คนนี้ได้รอง หลายครั้งเคยเห็นไหมคะ ไอ้ Miss Universe กับรองเนี่ย กรรมการนะคะ แม้แต่กรรมการยังเห็นไม่ตรงกันเลย บางคนบอกสวย บางคนบอกว่าอีนี่ไม่สวยขี้เหร่นะคะ คนดูบางทีเราก็เห็นค้านกับกรรมการใช่ไหมคะ คนดูก็เปรียบเหมือน surgeon ก็คือศัลยแพทย์ที่เขาดูด้วยเต้านมอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้ตัว 3 กับ 4A เนี่ย บางอันคุณหมอเอ็กซเรย์บางท่านอาจจะให้ BI-RADS 3 เป็นคุณหมอเอ็กซเรย์ที่แบบท่านอาจจะ chill หน่อยเจอเคสมาเยอะๆ เอ้ยไม่น่าใช่หรอก ก็ BI-RADS 3 บางท่านอาจจะวิตกกังวล หรือเพิ่งมีประสบการณ์ว่า เฮ้ย ก่อนหน้านี้ไอ้คล้ายๆกันมันเป็นมะเร็งนี่หว่า ก็มีแนวโน้มอาจจะให้ 4A มากขึ้น เพราะว่าเราใช้มนุษย์เป็นคนตัดสินใจนะคะ เป็นคนตัดสินใจ บางทีคุณหมอเอ็กซเรย์ให้ 4A มาเราเป็นศัลยแพทย์เต้านม เราก็บอกเฮ้ยไม่ใช่นะ เราเจอบ่อยๆ อย่างเงี้ยหน้าตาไม่ได้น่ากังวล มันเลยมีอันที่เขาเรียกว่าเป็นใช้วิจารณญาณ เลยใช้คำว่าเป็นทางเลือกรองแล้วกันนะคะ ในกลุ่ม BI-RADS 3 เนี่ยเขาเขียนชัดเจนเลย เนื่องจากมันโอกาสเป็นมะเร็ง 1-2% เนาะ ต้องคุยกับคนไข้ว่า โอเค มันมีโอกาส 1-2% นะ ถ้าคนไข้กังวลมากๆ 1% ฉันก็ไม่ยอม อยากจะรู้แน่ๆ กลุ่มนี้เนี่ยเราก็อาจจะพิจารณาทางเลือกรองคือตรวจชิ้นเนื้อได้นะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งศัลยแพทย์เห็นไม่ตรงกับคุณหมอเอ็กซเรย์เราทำยังไง อันเนี้ยเราก็ต้องหาคนที่จะมาช่วยเราในการให้ความเห็นที่2นะคะ ในยุคใหม่บางที่ก็อาจจะใช้ AI เอามาช่วย เอ๊ะว่า AI กับหมอเอ็กซเรย์เห็นตรงกันไหม โอเค ถ้าเห็นตรงกันเราก็ช่วย แต่อันที่เขาทำกันมานานแล้วเขาเรียกเป็น second read second read คือหาคุณหมอเอ็กซเรย์อีกท่านหนึ่ง แล้วปิดไม่ให้เห็นผลเลยนะ ไม่ต้องเห็นเลยว่าคุณหมอเอ็กซเรย์ท่านเก่าเนี่ยให้เป็น BI-RADS 3 ไว้แล้วเอาคุณหมอเอ็กซเรย์อีกท่านมาให้ความเห็นที่2ว่าเห็นด้วยไหมว่าเป็น BI-RADS 3 บางท่านก็อาจจะอัปเกรด บางทีเราเจอนะคะ สมมุติเป็น BI-RADS 3 ตรงกันก็สบายใจ 6 เดือน แต่ถ้าเกิดเขาให้ 4A ขณะที่คนเก่าให้ 3 ใครจะตัดสินล่ะ อันนี้ก็เป็นอันที่คุณหมอผ่าตัดเนี่ยต้องคุยกับคนไข้ หรือบางทีบอกเฮ้ยงั้นขอหมอเอ็กซเรย์อีกที แต่บางทีมันก็อาจจะไม่จบ แต่อย่างน้อยเราก็สบายใจนะคะว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่า น้ำหนักกันที่สงสัยเนี่ยมะเร็งเนี่ยมันไม่เยอะ เพราะฉะนั้น BI-RADS 3นะคะ เราอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาตาม guideline ซะทีเดียวว่าตรวจทุก 6 เดือน ถ้าคนไข้กังวลหรือหมอที่ดูอยู่ว่า อยากจะได้ความเห็นที่2อีกอัน อันนั้นก็เป็นทางเลือกรองนะคะ ในขณะที่ 4A ก็เช่นเดียวกัน บางอันมันก็เป็น 4A สมมุติว่าถ้าเราเป็น 4A 4A ใช่ไหมคะ แล้วก็เจาะชิ้นเนื้อหมด มันจะมีคนไข้อยู่จำนวนหนึ่งเลยอะว่าอาจจะเจาะชิ้นเนื้อโดยไม่จำเป็น บางทีในโรงพยาบาลเนี่ยก็อาจจะต้องมอนิเตอร์ค่ะว่า ไอ้ 4A ที่เราเนี่ยตกลงมัน สักกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเรายังอยู่ในช่วง 2-10% ถ้าคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลเราอ่านแล้วอยู่ 2-10% เราก็โอเคยังน่าจะยังอยู่ใน standard แต่ถ้ามันเริ่มสัก เอ๊ะ น้อยลงไปเรื่อยๆ เอ๊ะ เราให้ ความเห็นหนักไปหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น 4A ทางเลือกหลักเนี่ยคือเรื่องการตรวจชิ้นเนื้อ อันนั้นคือตามมาตรฐานนะคะ แต่ทางเลือกรอง มันมีบางกรณีค่ะ คุณหมอเอ็กซเรย์ให้ 4A อย่างหมอเป็นหมอผ่าตัดหมออาจจะบอกว่าเฮ้ยดูมาตั้งเยอะหมอไม่เห็นด้วยอะว่าเป็น 4A ดูจากประวัติคนไข้ดูอะไรด้วย ก็อาจจะขอความเห็นที่2นะคะ ขอความเห็นที่2ให้คุณหมอเอ็กซเรย์อีกท่านหนึ่งอะมาช่วยตรวจคัดกรองนะคะ หรือถ้าไม่ขอความเห็นที่2แล้วเรามั่นใจมากๆ หรือเรามี AI ที่จะอ่านอยู่แล้ว เราก็จะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรา ขอเป็นตรวจทุก6เดือน คล้ายๆ BI-RADS 3นะคะ ถ้าคนไข้เห็นด้วย เราก็สามารถที่จะ ตรวจเป็นทุก6เดือนได้ ที่หมอแยกไว้เป็นทางเลือกหลักกับทางเลือกรองเพราะอะไร ไอ้ทางเลือกหลักน่ะมันไม่ยากค่ะ ออกมา BI-RADS 3 เราก็ตรวจทุก6เดือน BI-RADS 4A เจาะชิ้นเนื้อ แต่มันไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าการสืบค้นเนาะ การใช้วิจารณญาณว่า ในเวลาทางเลือกรองเนี่ยเป็นความยากค่ะ ความยากของศัลยแพทย์ เพราะว่าต้องทำความเข้าใจกับคนไข้เยอะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราคุยกับคนไข้ดีๆว่าทั้งทางเลือกหลัก ทางเลือกรองเป็นยังไง เราคิดให้ดีเนี่ย มันจะทำให้อันประโยชน์ก็คือ1เราไม่พลาดค่ะใน BI-RADS 3 ว่าเฮ้ยคนเนี้ย ควรจะตรวจชิ้นเนื้อแต่ไม่ได้ตรวจนะคะ ก็ อาจจะไม่พลาด หรือ ในแบบ 4A เราลดการเจาะชิ้นเนื้อโดยไม่จำเป็นไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้น จะเห็นว่าในกลุ่มที่เป็น BI-RADS 1 2 อาจจะไม่ได้จำเป็นที่ว่าจะต้องตรงเป๊ะตาม guideline นะคะ โดยสรุปถ้า BI-RADS 1 2 ให้กลับมาดูค่ะว่า เต้านมที่เราตรวจผิดปกติไหม ถ้าผิดปกติ ควรจะจัดการตามนั้น BI-RADS 3 4A นะคะ แนวทางหลัก BI-RADS 3 ตรวจทุก 6 เดือน BI-RADS 4A ให้ตรวจชิ้นเนื้อ แต่เราก็มีทางเลือกรองค่ะ ถ้าเห็นไม่ตรงกันเนี่ย การนัด การขอความเห็นที่2ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยเราต้องการให้มันมีความ แม่นยำมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็คร่าวๆก็เป็นเอามาให้ดูว่าเวลาที่ท่านได้ผลชิ้นเนื้อมาว่าเป็น BI-RADS ต่างๆเนี่ยควรจะทำยังไงนะคะ แล้วก็คุณชนาภาก็บอกว่าคุณหมอของเขาเนี่ยเป็น BI-RADS 3 แล้วหมอบอกว่าถ้าคนไข้ไม่สบายใจก็ให้ไปเจาะชิ้นเนื้อผลปรากฏเป็นเนื้อร้าย ประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่า BI-RADS 3 เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นได้ประมาณ 1-2% แต่หลายท่านก็อาจจะบอกว่า อ้าว แล้วถ้าเราเลือกทุก 6 เดือนเนี่ย มันไม่ช้าไปเหรอ ต้องอย่าลืมว่าถ้าเกิดสมมติ BI-RADS 3 เนี่ย หมอให้กลับไปดูเหมือนตอน BI-RADS 1 2 เลยเนาะ ว่าถ้าเกิดสมมุติ BI-RADS 3 แล้วเราตรวจร่างกายผิดปกติ ตรวจแล้วได้ก้อน อันนั้นไม่ใช่ไม่เอาตามนั้นนะ ต้องจัดการตามก้อน ใช่ไหมคะ คือถ้าเป็นBI-RADS 3 อันเนี้ยถ้าตรวจได้ก้อน ต้อง จัดการตามก้อนเลย ต้องเอาชิ้นเนื้อมาตรวจ แต่ในกรณีที่เป็น BI-RADS 3 ที่มันคลำก้อนไม่ได้ แสดงว่าก้อนมันเล็ก อาจจะเล็กกว่า 1 เซน การที่เราตามทุก 6 เดือนเนี่ย บางทีก้อนมันยังเปลี่ยนแปลงไม่เยอะค่ะ ในก้อนเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้น BI-RADS 3 ต้องหินเลยนะคะ ถ้าตรวจร่างกายแล้วผิดปกติ ไม่เอา 6 เดือน ต้องเจาะชิ้นเนื้อ แต่ถ้าน้อยกว่า 6 เดือน คนไข้กังวลเจาะได้ ถ้าคนไข้ไม่กังวล คนไข้รับได้อีตรง 1-2% ตรวจทุก 6 เดือน เพราะถึงแม้มันเป็นมะเร็ง มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนระยะ อันนั้นคือเหตุผลนะคะ ก็ค่อนข้างดีค่ะ ของคุณชนาภาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดี ของคุณโชติพินนะคะ บอกหมอนัดตรวจทุก 1 ปี ถ้าเราอยากอัลตราซาวด์ทุก 6 เดือนได้ไหม คลำเองไม่ค่อยเป็น อัลตราซาวด์จริงๆ อัลตราซาวด์บ่อยๆเนี่ยไม่ได้อันตรายนะคะ เพราะอัลตราซาวด์เนี่ยมันคือคลื่นเสียง เวลาที่เราท้องแล้วเราอยากดูเพศลูกอยากตรวจ อันนั้นก็อัลตราซาวด์เหมือนกัน มันเป็นแค่ คลื่นเสียง เพราะฉะนั้นขนาดเด็กยังไม่อันตราย แต่ถามว่า ทำทุก 6 เดือนเนี่ยได้ไหม มันทำได้อยู่แล้วค่ะ แต่ปัญหาคือเราจะไปเสียเงินทำไมนะคะ เพราะว่าหนึ่งมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าตรวจอัลตราซาวด์ มีค่าเสียเวลาที่จะต้องเดินทาง มีความกังวล เพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีคำศัพท์อีกคำหนึ่งค่ะ คุณโชติพินเนี่ยบอกว่าคลำเองไม่ค่อยได้ จริงๆยังแนะนำว่าอยากให้คลำนะคะ ก็คือ สัก 6 เดือนเนี่ยก็คลำเต้า เอ๊ยไม่ใช่สัก 6 เดือน ทุก 1 เดือนเนี่ยควรจะคลำเต้านมด้วยตัวเองอย่างน้อยประมาณสักเดือนละ 1 ครั้ง เพราะว่ามันจะมีเมื่อกี้ที่หมอพูดค้างไว้ก็คือมันมีศัพท์อีกคำหนึ่งเขาเรียกว่า interval cancer คำว่า interval cancer คืออะไร สมมุติโปรแกรมเราตรวจคัดกรองทุก 1 ปีใช่ไหมคะ แต่มันอาจจะมีมะเร็งบางชนิดที่มันโตขึ้นเร็วและมันเกิดขึ้นระหว่างปีนะคะ เกิดขึ้นระหว่างปีเนี่ยอาจจะมีได้ ถ้าเป็นของมะเร็งเต้านมเนี่ยเขาพบว่าการทำแมมโมแกรมอัลตราซาวด์คัดกรองตามที่เราแนะนำเนี่ยมันจะเจอประมาณ 90% อีก 10% มันอาจจะไปมีอะไรระหว่างปี ไม่ได้แปลว่า 6 เดือนทุกอัลตราซาวด์แล้วจะ ไม่ได้มีอะไรในน้อยกว่า 6 เดือนนะคะ ก็มีได้ แต่นี้ไอ้ interval cancer หรือเจออะไรระหว่างปีสำหรับการทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เนี่ยมันก็จะประมาณ 10% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม ดีที่สุดคือมือเรานะคะ มือเราตรวจด้วยตัวเองอย่างน้อยสักเดือนละครั้งตอนอาบน้ำเราก็คลำๆลูบๆถูๆสักหน่อยนะคะ ปี 1-2 ปี ถ้าเกิด 1-2 ปีเนี่ยถ้ามีโอกาสก็มาทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์สักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วถ้าเจออะไรผิดปกติก็เป็นตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัว EP 2 นะคะสำหรับตัวใหม่ คือจริงๆอยากที่เปลี่ยนมาทำอย่างเงี้ยเพราะอยากจะให้คอนเทนต์ที่มันเป็นเนื้อหาสำหรับที่ท่านที่มาดูย้อนหลังนะคะ จะ สามารถที่จะค่อยๆ capture ในแต่ละเรื่องได้ แล้วก็ตัวคำถามเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าไลฟ์ไม่สเปะสปะไม่เป็นเวล่ำเวลาเนี่ยคำถามไม่เยอะ คือจริงๆอยากจะอธิบายคำถามในแต่ละคำถามเนี่ยที่มันยาวพอนะคะที่มันยาวพอบอกเหตุบอกผล เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเหมือนตอบสั้นๆค่ะ เป็นอย่างนั้นเป็นไหมคะโอเคดีแล้วค่ะถ้าอย่างนี้กินได้ไหมคะกินได้ค่ะ เพิ่มความเสี่ยงไหมคะไม่เพิ่มค่ะ แผนการรักษาอย่างนี้ดีไหมคะอ๋อดีแล้วค่ะใช่แล้วค่ะ คือมันไม่ค่อยมีเหตุมีผลอะหมอกำลังมองว่าเอ๊ะมันไม่ใช่จริตตัวเองเนาะก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวท่านที่ติดตามก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ อยากจะโผล่มาไลฟ์เมื่อไหร่ก็จะโผล่ตามที่ตัวเองว่างนะคะ ถ้าว่างปุ๊บก็จะโผล่แต่ว่าอาจจะเป็นความถี่ที่มากกว่าเดิมนะคะ อาจจะวันสองวันก็จะโผล่มาไลฟ์ที แล้วก็ถ้าท่านใดที่มีคำถามก็เราจะได้ตอบกันได้ละเอียดมากขึ้นนะคะ ส่วนท่านที่ เข้ามาฟังไลฟ์ไม่ทันเดี๋ยวค่อยๆไปไล่ดูค่ะ เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันครบทุกเรื่องที่อยากรู้เองค่ะ จริงๆถ้าเกิดย้อนไปในของ3ปีเนี่ยมันมีเกือบทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็สั้นๆค่ะ ประมาณเกือบๆ20 กว่านาทีนะคะ เกือบครึ่งชั่วโมง ไม่นานนักไม่ขัดเวลาทานข้าวเที่ยงนะคะ ก็ให้ทุกท่านอิ่มหนำสำราญกับข้าวเที่ยงต่อ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน EP 3 อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรจะเป็นวันไหนก็ ถ้าท่านที่ตามใน Facebook หรือใน YouTube เนี่ยก็กดติดตามไว้พอถึงเวลาไลฟ์มันจะได้เด้งขึ้นมาเตือนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีน่าจะอีกภายในวัน2วันนี้ค่ะ